สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง penonepen Channel นะคะ วันนี้เราจะมาเก็บตกวันไหว้เจ้าวันตรุษจีนของคนไทยเชื้อสายจีนนะคะ เราตามไปชมเลยค่ะ บรรยากาศหน้าศาลเจ้านะคะ ดอกไม้ไหว้เจ้า จะทำเป็นใบเตยนะคะ ใบเตยพับเป็นดอกกุหลาบ สวยงามมากเลยค่ะ
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know that it's